इमिनासकारेण उत्थापि पोचयामि इमिनासकारेण थाम्मा अपि पोचयामि इमिनासकारेण सङ्खाम् अपि पोचयामि นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมสารนังขจามิส huh ังฆสารนังขจามิทุติยมติพุทธังสารนังขจามิทุติยมติธัมมังสารนังขจามิทุติยมปิสังฆสารนังขจามิตาติยมปิพุทธังสารนังขจามิ ตติยัมติธทั้มังสารนังขจามิตาเทียมเดสังขังสารนังขจามิอิติปิโสภะขวาอารหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารานาสัมปันโตสุขตโลเกวิทูอนุตตาโรภุริสัทธมปสาระิ สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณสัมปันโนสุขตโลกววทโอนุตตรอปุริสัทรามสาระเ सथा देवमनुषनम्बुतो भगवा इति पि सो भखवा अरहम् सम्भासम्बुतो वेच्छाचरणसम्पन्नो सुखतो लोकवितो अनुतरो पुरिसथम् असारथि สัทธาเทวมโนสานังพุทธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุโธเวชจาราสัมปันโนสุขตโลกเวทโทอานุตตรโอภเรสะธรรมมาาระเต สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภะวาอรหังสัมบาสัมพุโธเวชาจารณะสัมพันโนสุขตโลกวิโทอนุตตรอภุริสาธรรมมาราเต สัทธาเทวมโนสานงพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอารหังสัมบาสสมพุทโธเวชจารณาสัมปันโสุขตโลกวิโทอานุตตรโอภเรสาธรรมสาราเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควารติอิติปิโสควาอารหังสัมบาสัมพุโธเวชจาราสัมปันโสุขตโลกวิโทอนุตตาโรบุริสะธรรมปสาระเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุโธเวชาจารณสัมปันโนสุขตโลกวิโทอนุตตาโรบุริสัตรมปสาระเ สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชจารณนสัมปันโนสุขตโลกเวทูอนุตตรอโพริสัตธรรมสารถิ สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสพควาอารหังสัมบาสัมพุโธเวชจาราสัมปันโนสุขตโลกววทูอานุตตรโอโหเรสาธรรมสารถเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภคกวาติอิติปิโสกวารีอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชจารณนสัมปันโนสุขตโลกวิทูอนุตตรอุริสัตธรรมสารถิ สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควาติอิติปิโสควาอารหังสัมมาสัมพุทโธเวชจารณาสัมปันโนสุขตโลกวิโทอนุตตาโรโุริสาธรรมมาซารเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโเวชจารณาสัมปันโนสุขตโลกวิโทอนุตตรอโพริสธรรมมาซารเท सथा देवमनुसानम्भुतो भगवा इति पिशो भखवा अरहम् सम्भासम्भुतो विच्छाचरणसम्पन्नो सुखतो लोकविभो अनुतरो पुरिसथम् असारथि สัทธาเทวมโนสานังพุทธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชจาราสัมปันโนสุขตโลกววทโทอานุตตรโอภเรสาธรรมสาราห สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุโธเวชจาราสัมปันโนสุขตโลกวิโูอานุตตรอปุริสธรถมสสารเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสสมพุทโธเวชจารณาสัมปันโนสุขตโลกวิโทอนุตตาโรโุริสัรรมปสาระเท सथा देवमनुसानम् बुतो भगवा इति पिसो भखवा अरहम् सम्वासम्बुतो विच्छाचरणसम्पन्नो सुखतो लोकवितो अनुतरो पुरिसथम् असारथि สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควาติอิติปิโสควาอาระหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณาสัมปันโตสุขตโลกวิโทอนุตตาโรบุริสัธรรมสาระเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภาควาติอิติปิโสภาควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณนสัมปันโนสุขตโลกวิทูอนุตตรโอปุริสัตถ am ปะสารถิ สัทธาเทวมโนสานงพุทโภควารติอิติปิโสควาอารหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขตโลกวิโทอนุตตาโรบุริสะธรรมปสาระกิ สัทธาเทวมโนสานงพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอารหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณสัมปันโนสุขตโลกเวทูอานุตตรโอรรสัธรรมสาราเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควาติอิติปิโสควาอารหังสัมบาสัมพุโธเวชาจาราะสัมปันโนสุขตโลกเวทูอนุตตารอโุริสัธรรมปารถเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควาติอิติปิโสควาอะระหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณาสัมปันโนสุขตโลเกวิโทอานุตตรอภุริสาธรรมสารถเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะวารีอารหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารานาสัมปันโนสุขตโลกกวิทูอนุตตรอโพริสัธรรมมาซาลาเ सथा देवमनुसानगवा इति पिशो भखवा अरहन् सम्भासम्बुतो विल्चाचरणसम्पन्नो सुखतो लोकवितो अनुतरो पुरिसथम् असारथि सथा देवमनुसानम्बुतो भगवा इति पिसो भखवा अरहम् सम्भासम्बुतो वेच्छाचरणसम्पन्नो सुखतो लोकवितो अनुतरो पुरिसथम् सथा देवमनुसानम्बुतो भगवा इति पि सो भखवा अरहम् सम्वासम्बुतो विच्छाचरणसम्पन्नो सुखतो लोकवितो अनुतरो पुरिसथम् असारथि สัทธาเทวมโนสานงพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอารหังสัมบาสัมพุโธเวชจาราสัมปันโตสุขตโลกวิโูอานุตตรโอภุริสาธรรมสาราเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควาติอิติปิโสควาอรหังสัมมาสัมพุโธเวชาจารณสัมปันโนสุขตโลกวิโทอนุตตาโรบุริสัทธามสาระเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควาติอิติปิโสควาอารหังสัมบาสัมพุทโธเวชจารณาสัมปันโตสุขตโลกวิโูอนุตตาโรโพริสธรรมปารถเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควารติอิติปิโสพควาอารหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณสัมปันโสุขตโลกวิโทอนุตตาโรโุริสาธรรมปสาระเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธเวชจารณนสัมปันโนสุขตโลกวิทูอนุตตรโอปุริสัตธรรมปาราเ สัทธาเทวมโนสาณุปถ o พักขวะติอิติปิโสพควะอารหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณสัมปันโนสุขตโลกเวทโทอานุตารอปุริสัตร a ปสาระเท สัทธาเทวมโนสานงพุทโภควาติอิติปิโสภควาอารหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณสัมปันโนสุขตโลกวิทโทอานุตตรอุพริสัธรรมสารถเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภคขวาติอิติปิโสภขวาอารหังสัมมาสัมพุทโธเวชจารณนสัมปันโนสุขตโลกวิทูอนุตตาโรโุริสาธรรมสารถิ สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควารติอิติปิโสควาอารหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณาสัมปันโนสุขตโลกวิโทอนุตตารอโพริสัตรมัสาราติ สัทธาเทวมโนสานังพุทโภควารติอิติปิโสควาอารหังสัมมาสัมพุทโธเวชจารณาสัมปันโนสุขตโลกวิโทอนุตตรอโริสัธรรมสาราเท Quan 沙 wa manoszaang不 pak